อันนี้คือเลี้ยงเองใช่ไหมคะป้า
ค่ะเลี้ยงเองค่ะ อันนี้
อู้ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ อันนี้คือปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยค่ะ
เรือยอชต์ประจำแพปลานะคะ ทุกคนค่ะ
ลง
คือส่วนมากช่องไอซ์จะเห็นที่แบบว่าไอซ์มานั่งกินใช่ไหมคะ แต่นี่ได้ให้อาหารปลาด้วยค่ะ
ที่นี่มีทั้งปลาสลิดแดดเดียวแบบเดิม แล้วก็มีการแปรรูปเป็นปลาสลิดทอดกรอบ แล้วก็มีรสสมุนไพรรสอะไรต่างๆ มากมายนะครับ
บอกได้เลยว่าแต่ละร้านคือแบบน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ ใช่ไหมคะท่านคะ
อานี่ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
คือสินค้าหลากหลาย และตอนนี้เราก็มาพร้อมกับสายฝนนะคะ บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงปลาสลิดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยำกุนเชียงค่ะ ปลาสลิดทอดแดดเดียวค่ะ อืม น้ำยำมีความแซ่บทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับวันนี้ไอพาทุกคนมาอยู่ที่เมืองสุพรรณบุรีค่ะ ทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าจังหวัดสุพรรณเขาเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวไม่ว่าจะเป็นน้ำคือแบบอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมากินอาหารขึ้นชื่อของเมืองสุพรรณนะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าอาหารที่ว่าคืออะไรสำหรับอาหารที่ว่านั่นก็คือปลาสลิดเยอะๆจ้าอ่าน้ำลายไหลกันใช่ไหมล่ะและสำหรับคลิปนี้ไอบอกได้เลยว่าไอไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ไอมีแขกรับเชิญค่ะ ส่วนแขกรับเชิญที่ว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวตามไอมาได้เลยค่ะ
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่
สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของสุพรรณบุรีนะคะ ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะคะ ไอผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ผิดพลาดครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านอารยาสไลเพชรนะคะ
ค่ะ สไลเพชรค่ะ
ค่ะและป้าติ๋วคนสวยของเราเจ้าของแพปลาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ป้าติ๋วค่ะ
สินค้าปลาสลิดแปรรูปตอนนี้คือเป็นที่นิยมในตลาดอย่างมาก นิยมซื้อเป็นของฝาก ไอ้ก็คืออยากรู้ที่ไปที่มาของปลาสลิดค่ะ ว่าเป็นยังไงคะ
ก็ต้องเริ่มที่สุพรรณบุรีเป็นเมืองเกษตรกรรม ด้วยสภาพพื้นที่เหมาะสมกับการทำการเกษตร เราทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วก็สืบทอดอาชีพมาด้านการเกษตรกรรมเนี่ยมาหลากหลายอาชีพปลาสลิดของเราเนี่ยที่มีชื่อเสียงอย่างที่คุณไอซี่ว่าเนี่ยคือปลาสลิดดอนกำยานครับทำไมถึงเรียกว่าปลาสลิดดอนกำยาน ดอนกำยานเป็นชื่อของตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี คนอาจจะรู้จักในเรียกว่าอบเชยเถาไอ้ต้นกำยานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตามริมน้ำริมบ่อริมอะไรเนี่ยแล้วเรามีปลาสลิดเนี่ยก็ไปกินพวกรากกำยาน ใบกำยานที่มันร่วงลงไปเนี่ยมันจะทำให้ปลาสลิดของสุพรรณบุรีเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากปลาสลิดที่อื่นทำให้ปลาสลิดของสุพรรณเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาว่าปลาสลิดดอนกำยาน มันมีชื่อเสียงเพราะว่ามันจะหอมมากกว่าปลาสลิดที่อื่น
คือหอมจากใบกำยานที่ปลาไปกินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ความต้องการในการบริโภคเนี่ยพอเราเริ่มมีชื่อเสียงคนก็
สูงมากขึ้น
สูงขึ้นทำให้ปลาสลิดดอนกำยานมีน้อยลง เราก็เลยต้องเป็นปลาสลิดแบบอื่นที่เราเลี้ยงอาจจะ ไม่ได้กินต้นกำยานเหมือนต้นตำรับเดิมครับ
ต้นตำรับแต่ก่อนอะไรแบบเนี้ย แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมอ่า
ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเนี่ยด้วยการรักษามาตรฐานทางการผลิตทดแทนนะครับ
เดี๋ยวไอ้ลองมาถามท่านอุตสาหกรรมด้วยค่ะว่าทางจังหวัดสุพรรณบุรีมีการส่งเสริมเกี่ยวกับอ่าผลิตภัณฑ์แปรรูปของปลาสลิดยังไงบ้างคะ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ปลาสลิดและบรรจุภัณฑ์เพื่อขยายสู่ตลาดช่องทางออนไลน์ เนื่องจากที่ผ่านมาเราเจอประสบปัญหาโควิดนะคะ
อื ม
แม่ค้าแม่ขายก็ขายของลำบาก โครงการนี้ก็ดึงผู้ประกอบการมาเข้าโครงการกับเรา แล้วก็ช่วยได้เยอะมากค่ะ
ในเรื่องของการส่งเสริมในด้านของการเกษตรเนี่ยนะครับการผลิตเนี่ยก็ก็ต้องดูในเรื่องของการการขยายพันธุ์ถ้าเราขยายพันธุ์ได้เองเนี่ยต้นทุนในส่วนนี้ก็ลดลงส่วนเรื่องการแปรรูปสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมันเป็นของที่เสียหายง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแปรรูปเพื่อเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ไว้ให้ได้นานเป็นการเพิ่มมูลค่าส่วนที่สามที่สำคัญก็คือในเรื่องของการตลาดเทียบกับในสถานการณ์ปัจจุบันที่ซื้อขายทางออนไลน์ขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะไอรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้แบบมาเที่ยวแพปลาแบบนี้ไอไม่เคยมาเลยนะคะไอจะขออนุญาตป้าติ๋วค่ะให้ป้าติ๋วพาเที่ยวแพได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คือเลี้ยงเองใช่ไหมคะป้า
อันนี้ ค่ะเลี้ยงเองค่ะ อันนี้อันนี้ค่ะ
อู้ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้คือปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ
ที่ที่เขาไข่ไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณประมาณห้าหกตัวโลเลี้ยงอยู่ก็ประมาณ
อืม
หกเจ็ดเดือนนะคะแล้วอันนี้ก็คือเรือ เรือสำหรับไว้ให้อาหาร
เรือยอชต์ประจำแพปลานะคะทุกคนค่ะ
ข้างในค่ะ ต้องลงไปให้อาหารข้างในตาม
ไอซี่ย้อน
<laughs>
วงตามวง ตอนเช้าตอนเช้าจะเลี้ยงประมาณหกโมงหกโมงครึ่งเขาจะกินเป็นเวลานะคะพอเวลา
อ๋อต้องมีเวลา
ค่ะเป็นเวลามีเวลาก็เข้ามากิน ตอนเย็นก็สี่โมงเย็นพอ
ถ้าหนูอยากเห็นตอนนี้หนูจะสามารถเห็นได้ไหมคะที่แพที่ปลามันจะขึ้นมากินอาหารอย่างเงี้ย
ก็ก็เห็นได้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนไม่ตรงเวลา
อ๋อ
ปลายังตรงเวลาเลยนะคะ
เหมือนมัน
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะคะทุกคนค่ะนี่ใช่ไหมคะป้าติ๋วค่ะอาหารปลา
ค่ะอาหารป่าค่ะค่ะ
อ่ะลองดูให้ป้าติ๋วค่ะเป็นคนลองดูก่อนทดสอบก่อนว่า
แต่จริงๆ จริงๆจริงๆมันต้องมาตามเวลานะคะ เพราะว่าธรรมดาธรรมดาเราจะให้มันประมาณสี่โมงเย็นรอบเย็น
อ่า
ถ้าให้ถ้าให้ก็แต่ไม่แน่ใจมาแต่มันอาจจะมาน้อยอาอาจจะไม่มา
อ๋อ โอเคได้แต่ตอนนี้หนูอยากเห็นตัวปลามากคือเราไม่ได้ไปจับปลามาจากที่อื่นใช่ไหมอันนี้คือแพปลาจริงๆเนาะ
อาจจะตาม ตาม ไม่ใช่ค่ะ ให้ผู้ว่าโรยบ้างผู้ว่าโรยบ้าง
อ่ะเชิญท่านผู้ว่าค่ะลองลองให้ดู
ลองดูค่ะ
ยังไม่มาเลยครับ
<laughs>
ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบนะครับป้าติ๋วบอกว่าต้องสี่โมงเย็นถึงจะมาเพราะเป็นปลาตรงเวลามากฮะ
อีกครึ่งอ้อน เริ่มเริ่มมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้วฮะเอาเริ่มได้กลิ่น
นี่
อ่าคือส่วนมากช่องไอซ์จะเห็นที่แบบว่าไอซ์มานั่งกินใช่ไหมคะแต่นี่
ธรรมดาเวลาให้ก็จะเวลาให้ก็จะให้จริงๆก็จะลงจะลงเรือแล้วก็โยนให้
ได้ให้อาหารปลาด้วยค่ะ
ปลามันมีหูด้วยนะคะมันมีการเคาะด้วย
อ๋อต้องเคาะด้วยทุกคนก็มาอยู่นะก็มาอยู่นะเยอะอยู่นะนี่ไอบ้างทุกคนไอบ้าง
ไอ้บ้างไอ้บ้างดูสิ
เผื่อปลาจะมา นี่ อุ๊ยนางกลัว <chuckles>
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะเมื่อกี้คือเราไปให้อาหารปลาไอเห็นปลาแบบตัวใหญ่มากค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีการเอาไปแปรรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลาสลิดนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการนำไปแช่เกลือ แล้วก็ไปตากแดด อันนี้ก็เป็นปลาสลิดแดดเดียว แล้วนำมาบริโภคเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากนะครับ ส่วนการผลิตแปรรูปแบบอื่นๆนะครับ เรามีมาตรฐานในการผลิตนะครับ มีการส่งเสริมจากทางอุตสาหกรรมจังหวัดสถาบันการศึกษา เพื่อให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยได้คุณภาพมาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคปลาสลิดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไอซ์จะขออนุญาตให้ท่านผู้ว่าพาไปชมแหล่งผลิตค่ะ
ครับยินดีครับ
ว่าเป็นยังไงอา
เดี๋ยวเราไป ชมแหล่งผลิตปลาสลิดสุพรรณบุรีกันครับ
ค่ะไปค่ะท่านคะไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านพาไอซ์มาอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อที่นี่นะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาสลิดแดดเดียวน้าสมหมายครับซึ่งที่เนี่ยได้รับมาตรฐานทั้งอย.มผชมผชคือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
อ๋อ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ฮาลาลแล้วครับก็ได้มาตรฐานหลาย
ค่ะ อ๋อ
ๆ อย่างครับ ตรงนี้จึงถือว่าเป็นจุดที่ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคปลาสลิดของสุพรรณบุรี ที่นี่มีทั้งปลาสลิดแดดเดียวแบบเดิม แล้วก็มีการแปรรูปเป็นปลาสลิดทอดกรอบ แล้วก็มีรสสมุนไพรรสอะไรต่างๆมากมายนะครับโอ้วันนี้เรามากับประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ครับคุณแชมป์ครับเดี๋ยวคุณแชมป์จะพาไปชมข้างในครับ
อา ค่ะสวัสดีค่ะ
พอเรารับวัตถุดิบเข้ามานะครับเราก็จะมาสู่ขบวนการแรกคือการล้างนะครับ โดยวิธีการล้างของเราเนี่ยจะผ่านน้ำหนึ่งในน้ำเนี่ยเป็นน้ำของเราเนี่ยได้มาตรฐานน้ำดื่มครับคือน้ำในโรงงานทั้งหมดเนี่ยเรา
อ๋อเป็นน้ำ อาร์ โอ
ใช่ใช่ครับครับ แล้วก็น้ำสองน้ำสองเนี่ยเราจะปล่อยให้น้ำไหลผ่านตามหลักของศาสนาฮาลาลนะครับพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าสู่ตะแกรงตากครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาปลาเนี่ยไปตากในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ครับโดยโดยปลาเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยที่ สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ โดยปลาสลิดของสุพรรณนะที่เป็นเอกลักษณ์ของสุพรรณก็คือเอ่อเราใช้วิธีในการหมักน้ำเกลือมานะครับในอุณหภูมิของน้ำเกลือแล้วก็น้ำที่พอดีนะครับก็จะได้ทำให้ปลาเนี่ยมีผิวที่พอไปทอดมีความนุ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มในซึ่งอาจจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับปลาสลิดของสุพรรณนะครับหลังจากที่เราตากแดดนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็นำปลาเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการในการแพ็คบรรจุต่อไปนะครับโดยการแพ็คเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นการสูญญากาศหรือว่า vacuum foil คือคือช่วยในเรื่องของการลดอุณหภูมิของการสัมผัสของเนื้อปลากับอากาศภายนอกครับซึ่งจะทำให้ปลาเนี่ยรักษาเก็บได้นานขึ้นนะครับในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับผมอันนี้ก็คือจบขั้นตอนของการบรรจุแวคคัมแล้วครับแล้วก็เข้าสู่การแช่แข็งแล้วรอการจำหน่ายต่อไปครับผม หลังจากเราจะมาผลิตเป็นปลาสลิดทอดกรอบนะครับ เราก็จะมาผ่านกระบวนการทอดนะครับ โดยผ่านเครื่องทอดที่ควบคุมอุณหภูมินะครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ เราใช้เวลาทอดประมาณสัก สิบห้า นาทีครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่กระบวนการแกะเอาก้างออกต่อไปครับผม หลังเราผ่านกระบวนการทอด เราก็จะมาผ่านกระบวนการแกะเอาก้างออกครับ โดยการแกะเอาก้างออกเนี่ยเราก็จะใช้กรรไกรนะครับในการแกะแล้วมีการตรวจสอบเศษก้างเศษอะไรก่อนที่จะกลับไปทอดให้มันกรอบอีกหนึ่งรอบครับผม
ท่านคะพอไอซ์มาเห็นกระบวนการการผลิตของที่นี่ไอซ์รู้สึกเห็นถึงมาตรฐานจริงๆค่ะและสุดท้ายนี้ไอซ์อยากให้ท่านผู้ว่าฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าด้วยค่ะ
ครับก็สุพรรณบุรีนะครับมีของดีมากมายนะครับที่ท่านมาเห็นนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีเรื่องข้าวเรื่องแห้วซึ่งเป็นสินค้าการเกษตรที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นนะครับและโดยเฉพาะปลาสลิดสุพรรณนะครับรสชาติโบราณได้มาตรฐานการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลาสลิดน้องเหนอสุพรรณบุรีครับ
เย้ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ทยานมังกร กราบหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ถึงบึงชวากโลก
ค่ะทุกคนค่ะและสำหรับตอนนี้ไอก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดป่าเลไลนะคะซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรีบอกได้เลยว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะคะและสำหรับตอนนี้ไอก็จะให้ท่านอุตสาหกรรมพาไอเที่ยวชมจุดจำหน่ายสินค้าปลาสลิดแปรรูปและก็ของฝากของชาวเมืองสุพรรณด้วยนะคะ
สิ่งสำคัญที่นี่ก็คือเราไหว้พระแล้วเราก็มีของฝาก ของฝากสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดที่นี่มีกว่า สามสิบ ล้านนะคะ แล้วก็มีหลากเมนูมาก
อ๋อ
แล้วก็มีหลากผลิตภัณฑ์มาก เดี๋ยวจะพาน้องไอซ์ไปชมกัน
ค่ะตอนนี้ไอรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วค่ะอยากเห็น มาแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับร้านแรกนะคะร้าน
เนี่ยอ่ะ อ๋อพี่ปานอ่าสวัสดีค่ะ
ปอป่านค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ใช่พี่ปอป่านไหมคะ
โอ
ปอปั่นเป็นของลูกสาวค่ะ
อ๋อปอป่านเป็นของลูกสาวคือแบบว่าเดินเข้ามาคือแบบโอ้ย
อ๋อ กลิ่นหอม
หอมเชียวค่ะ
หิวข้าวเลยค่ะ <laughs>
ในร้านนี่มีสินค้าอะไรบ้างคะ
ก็มีพวกน้ำพริกนะคะ พวกปลาร้า แล้วก็จะเป็นปลาสลิดค่ะปลาสลิดแดดเดียว
อ่า
เราก็จะมีจำหน่ายให้ลูกค้า
ตัวนี้เหรอคะ
ช่วงเมื่อกี้ที่แบบว่าตลาดเจอพิษเศรษฐกิจอะไรแบบโควิดอย่างเงี้ย
อืมโควิดใช่ไหมคะ
มีวิธีรับมือกันยังไงคะกับวิกฤตนี้
อันนี้ก็ต้องขอบคุณโครงการของจังหวัดเรานะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้มอบโครงการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ปลาสลิดนะคะ และก็บรรจุภัณฑ์เพื่อขยายสู่ตลาดออนไลน์อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ เราก็มาช่วยส่งเสริมแม่ค้านี่แหละค่ะ ให้ขายออนไลน์กันได้ ยุคที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็ยังสามารถขายได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลย
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากกินปลาสลิดเอยหรือสินค้าต่างๆก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
อืมอยู่บ้านก็ได้ทานเนาะ <chuckles>
สวัสดีค่ะป้าติ๋วใช่ไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าติ๋ว
ค่ะสวัสดี
ค่ะป้าติ๋วแนะนำหน่อยสินค้าหน่อยสิคะว่าสินค้าป้าติ๋วมีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้เป็นปลาช่อนค่ะปลาช่อนแดดเดียว อันนี้เป็นสลิดสลิดอันนี้ไซส์
ป่ะ สลิดมีมีไซส์ไหนบ้างคะ
ไซส์ไซส์หกอันนี้ไซส์หกตัวค่ะ
หกตัวโลนะคะหกตัวโลหกตัวโลราคาเท่าไหร่นะคะป้าติ๋วที่ขายหน้างานเนี่ย
อันนี้ไซส์หกตัวโล อันนี้ไซส์เก้าตัวโล สองร้อยค่ะ
น่า หกตัวโลสองร้อยถูกนะคะ เห็นไหมคะสังเกตไหมคะปลาสลิดเราไม่ได้แห้งแห้งเกินไป
แดดเดียวค่ะ ค่ะ
เวลาทอดมันทำไมนะคะป้าติ๋ว
ทอดเนื้อจะนิ่มฟู
เออข้างในมันจะนุ่มนิ่มค่ะน้องไอซ์ค่ะ
กรอบนอกนุ่มในอ่า
ใช่แต่มันจะกรอบค่ะค่ะ
และนี่ก็คือขายปลีกขายส่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะขายปลีกขายส่งค่ะขอทาง
อ่า
Facebook ทางไลน์ค่ะ
อ่า
ทางเพจนะเพจก็กลุ่มแปรรูปปลาสลิดชุมชนวัดป่าเลไลอันนี้เลยค่ะ
นี่
อ๋อ
ชัดเจนนะคะค่ะ ขอบคุณป้าติ๋วมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอกได้เลยว่าแต่ละร้านคือแบบน่ากินสุดๆไปเลยค่ะใช่ไหมคะท่านคะ
อ่านี่ใช่ค่ะนี่ค่ะมีมันก็จะมีแบบ freeze นะคะ แบบ frozen พร้อมส่งนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าคุณภาพเนี่ยมาตรฐาน
อ๋อ คือสินค้าหลากหลายและตอนนี้เราก็มาพร้อมกับสายฝนนะคะบรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> สุพรรณนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนบ้างนะคะ
อ่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือ แม่จันใช่ไหมคะ
นี่ลูกสาวลูกสาวใช่
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวแม่จันถึงว่าแม่จันทำไมสวยจังอ่ะขอแนะนำสำหรับสินค้าของทางร้านหน่อยนะคะว่ามี
ไหมคะเอ อ เออ
ค่ะ
อะไรบ้างค่ะ
ค่ะ มีปลาช่อนแดดเดียวนะคะปลาดุกแดดเดียวแล้วก็ปลาสลิดแดดเดียวค่ะมีทุกไซส์เลยค่ะปลาสลิดอะค่ะเราจะมีทั้งขายปลีกและขายส่งนะคะถ้าขายปลีกเราก็คือมาซื้อได้ที่ในวัดป่านี้เลยค่ะถ้าขายส่งก็คือไปที่แพปลาก็ได้แต่ถ้าใคร
อืม หรือสั่งออนไลน์ก็ได้
ไม่สะดวกก็คือออนไลน์เพจแม่จันปลาสลิดค่ะปลาช่อนปลาดุก
อุ้ยน้ำลายไหลนึกอยากกินทอดแบบกรอบๆใส่ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วนะทุกคน
ค่ะ <laughs> ที่ร้าน ต้องกระทะมาวางข้างๆแล้วนะคะ
โอ้ย
ทอดพร้อม <laughs> ขอบคุณนะคะน้องมนค่ะ
เป็นตาแซ่บค่ะค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะสำหรับร้านต่อไปนะคะมัทฉาอาบแดดแต่ตอนนี้ไม่อาบแดดแล้วค่ะอาบฝนฝนมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว สวัสดีค่ะ คนไหนป้าแจ๋วคะ ยกมือขึ้น
อ่า
อ่าป้าแจ๋ว แล้วคนนี้ใครคะ ลูกสาวป้าแจ๋ว โอ้ป้าแจ๋วแนะนำหน่อยดิคะสินค้าในร้านเนี่ย
ลูกสาว ก็จะมีปลาสลิดแดดเดียวนะคะ แล้วก็มีปลาแรดเขื่อนปลาม้าเขื่อนค่ะ
อืม ปลาม้าเขื่อน
อ่าตอนนี้มีปลาช่อนนาก็จะหมดแล้ว เหลือเป็นปลาช่อนเลี้ยงปลาดุกอุยค่ะนะคะแล้วก็มีปลาซิวแก้วร้านเราจะมีหลากหลาย
โอ้ ค่ะปลาสลิดเนื้อจะเป่งๆนะคะ
ใช
ของสุพรรณสังเกตได้นะคะ
่ ค่ะ ของสุพรรณน่ะให้สังเกตว่าเนื้อจะใสแน่นค่ะแล้วก็รสชาติไม่เค็มค่ะ
อ่า ถูกค่ะ
เวลาทอดนี่เนื้อฟูเลยค่ะ
กลมกล่อมใช่ไหมคะ
กลมกล่อมใช่ค่ะ
ค่ะ
เนื้อปลาตัวเมียเนี่ยน่ะเรียกว่าท้องท้องนี่มันเลยค่ะ มันทานมันปลานี่ไม่อ้วนนะคะ
อืม และ
อ่าจริงเหรอ
ค่ะ ใช
จริงค่ะ
่
อ่าได้เลยเดี๋ยวไอ้หันมากินมันปลาดีกว่าเปลี่ยนจากมันหมูเป็นมันปลา
<chuckles>
มันปลา
ค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอารบกวนฝากช่องทางการสั่งซื้อของร้าน
<laughs> ชัดเจน อ่าของที่ร้านหน่อย
ค่ะ
มิจฉามัจฉา มิจฉาขอโทษค่ะ
ยัง
ขออภัยค่ะ ร้านมัจฉาอาบแดด
ยังค่ะ ค่ะค่ะเราก็จะขายประจำเลยนะคะในทุกวันนะคะก็จะอยู่ในวัดป่าเลไลนะขายทั้งปลีกและส่งด้วยแล้วก็อ่าส่งทั่วไทยนะคะค่ะ
อ่า โอเคค่ะ Facebook ก็คือร้านมัจฉาอาบแดดนะคะ
อาบแดดค่ะใช่ค่ะ
นั่งอยู่บ้านสวยๆ รอกินที่บ้านได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้อ้า
โทรกิ้งเดียวค่ะ
นะคะว่าจะ
อันนี้ขายไหมคะ
<laughs>
คือตัวใหญ่มากทุกคนค่ะ
กินได้กอดได้
ไม่ได
เดี๋ยว้
หนุน
อันนี้
เดี๋ยว
ได้
ติดฟันเดี๋ยวนุ่นติดฟัน
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนุ่นติดฟันใช่ไหมคะ
เดิมบางนางบวชก็มาด้านช้างก็พานางรำสวยสด สองพี่น้องงามงดสวยงามหมดจด
ค่ะและนอกจากไอซ์จะพาทุกคนไปเที่ยวแพปลาแล้วก็ไปดูโรงงานผลิตแล้ว แล้วก็สถานที่จัดจำหน่ายนะคะ ไอซ์ก็จะพาทุกคนมาลิ้มลองอาหารที่ทำจากปลาสลิดค่ะทุกคนค่ะ และสำหรับวันนี้ไอซ์ไม่ได้มากินคนเดียวนะคะ ไอซ์มากับน้องเนอร์ค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะน้องน่ารักมาก น้องเป็นมาสคอตสัญลักษณ์ยินดีต้อนรับของชาวสุพรรณนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ในส่วนของรสชาติอาหารจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้าแต่ละเมนูที่ไอเอามากินให้ทุกคนดูก็คือเป็น signature ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงปลาสลิดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยำเชียงปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดทอดแดดเดียวค่ะ น้ำพริกสี่อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกพริกแกงค่ะ แล้วก็คั่วกลิ้ง แล้วก็สมุนไพร แล้วก็ปลากรอบค่ะ บอกได้เลยว่าทั้งสี่อย่างคือน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ยังมีแคปปลาสลิด แล้วก็ข้าวเกรียบปลาสลิดค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาชิมกันจ้า เริ่มจากนี่เลย ปลาสลิดทอดแดดเดียว ไปค่ะ เยอะๆจ้า อืม ของเขาจะมีความที่แบบว่ากรอบนอกนุ่มใน ซึ่งต่างจากปลาสลิดที่ไอซ์เคยกินนะคะ ก่อนหน้านี้ไอซ์เคยไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไป มันจะเป็น feel ที่แบบว่าแห้งๆนะ แต่นี่คือกรอบนอกนุ่มในในส่วนของรสชาติคือไม่เค็มมาก กลมกล่อมกำลังดีค่ะ มาในส่วนของข้าวเกรียบปลาสลิด ข้าวเกรียบปลาสลิดค่ะ อืม กรอบ หอม เคี้ยวไปแบบมี texture ที่แบบว่าเป็นเนื้อปลานะทุกคน ไม่เหมือนที่แบบว่ากินแป้งล้วนๆนะคะ เป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดีบอกเลย มาดูในส่วนของเมนูต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแคปปลาสลิดจ้า โดยส่วนมากตามท้องตลาดทั่วไปเราก็จะเห็นเป็นแคปหมูแคปเนื้อใช่ไหมคะ แต่นี่แคปปลาค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทานหมูทานเนื้อ ไม่ทานสัตว์ใหญ่อะไรแบบนี้ เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทาง นะคะ กรอบ รสชาตินัว นัวในที่นี้คือกลมกล่อมนะคะ ไม่เค็ม แซ่บแห้ง ต้องซื้อไปกินแล้ว มันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มาดูในส่วนของน้ำพริกกันค่ะ ทั้งสี่อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกง คั่วกลิ้ง แล้วก็สมุนไพรปลากรอบ อันนี้คือพริกแกงค่ะ อันดับแรกที่เคี้ยวเข้าไปเลย ก็คือโดนเนื้อปลาแบบกรอบๆ ไม่ใช่แป้งนะคะ แล้วหอมกลิ่นสมุนไพรแบบพริกแกงอะ รสชาติก็จะเผ็ดแบบปลาแรมปลาแรมนิดนึง ไม่เผ็ดมากน้องๆหนูๆสามารถทานได้ อันนี้ก็คือเป็นคั่วกลิ้งค่ะ คั่วกลิ้งก็คือเป็นเมนูของพี่น้องชาวใต้ รสชาติดีถึงเครื่อง สมุนไพร เขาจะมีความที่แบบว่าใบมะกรูด เครื่องสมุนไพรต่างๆนะทุกคน อันนี้รสชาติจะแบบมีความหวานที่ปลายลิ้นนิดนึง ต่างจากสองอันแรกที่จะมีรสชาติเผ็ดๆปลาแรม มาดูในส่วนของน้ำพริกปลากรอบค่ะ อืม อืม กรอบจริง สำหรับน้ำพริกตัวนี้นะคะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของที่มีความที่หอมเจียวเข้ามาร่วมด้วย คือกินเข้าไปได้กินทั้งเนื้อปลาที่กรอบๆ บวกกับหอมเจียวขึ้นจมูก เข้ากันได้อย่างลงตัวทุกคน อร่อย สำหรับเมนูต่อไปนะคะ ก็คือเป็นยำเชียงปลาสลิดค่ะ นี่ มีกระเทียมโทนดองด้วยนะคะ มาชิมในส่วนของน้ำยำกันจ้า อืม น้ำยำมีความแซ่บทุกคน เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด บวกกับเชียงปลาสลิดที่กรอบนอกนุ่มใน ไม่มีแป้งนะคะ อร่อยทุกคน ยิ่งเคี้ยวกับกระเทียมโทนดอง อืม แซ่บ แซ่บแห้ง แซ่บคัก มาสำหรับเมนูสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ เป็นเชียงปลาสลิดค่ะ นี่ อบกรอบแบบ snack นะคะ เส้น snack ค่ะ น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ รสชาติดี รสชาติแบบนี้รู้ไหม เอาไปกินกับอะไรจะอร่อย ข้าวต้มกุ้ย ไม่งั้นก็กินกับข้าวสวย ก็ได้เหมือนกัน อร่อย รสชาติเขาจะออกหวานๆนิดนึง แบบ โอเคค่ะ อร่อยทุกเมนูเลย สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองสุพรรณนะคะ ลองแวะมาชิมได้ค่ะ สำหรับเมนูต่างๆแบบนี้ หรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกมา ก็สามารถสั่งซื้อปลาสลิดและสินค้าของพี่น้องชาวเมืองสุพรรณได้ทางเพจ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่ไอให้ไว้ต้นคลิปนะคะ ที่วัดป่าเลไลค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์สำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปกับน้องเหนอนะคะ